ที่เสนาคิทท์ก็คือเราซื้อแล้วมันก็เป็นของเราเองเลยครบทุกอย่างในเสนาคิทแล้ว
ส่วนเรื่องราคานี้ถือว่าเราน่าลงทุน ทั้งซื้อเพื่อปล่อยเช่าหรืออยู่เอง เพราะว่าราคาถูก พอแวะมาสอบถามทางเจ้าหน้าที่ดูก็เลยน่าสนใจ แล้วก็ ทำการจองตอนนั้นเลย สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติยะลักษิณนะครับ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทครับ
สวัสดีค่ะอินทุออนนะคะอาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
ก็อยู่มาประมาณ 10 เดือนนะครับที่มาซื้อคอนโดอยู่ที่นี่
เดือนนี้เป็นเดือนที่7ค่ะ
ตอนช่วงที่เปิดโครงการใหม่ๆ ตอนนั้นยังไม่ได้มอง เพราะตอนนั้นเรายังรู้สึกว่ายังไม่สามารถผ่อนได้ พอแวะมาสอบถามทางเจ้าหน้าที่ดูก็เลยน่าสนใจ แล้วก็ทำการจองตอนนั้นเลย
อย่างแรกเลยนะคะที่อินทุออนเช่าค่าใช้จ่ายก็คือเท่ากันกับที่เราซื้อเองและทีนี้ก็คือมาเจอที่นี่ที่โครงการเสนาคิทก็คือ เราซื้อมันก็เป็นของเราเองแล้วอีกอย่างค่าใช้จ่ายมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะก็คือเท่ากับที่เราไปเช่าเลยอีกอย่างหนึ่งเป็นของเราด้วย
จริงๆก็มองหลายด้านนะครับทั้งเรื่องของการเดินทางสถานที่ทำงาน แล้วก็พวกตลาดความปลอดภัยนะครับที่มองตัวนี้ ตอนที่เช่าอยู่ราคาก็ค่อนข้างจะแพงอยู่ แต่ว่าไม่มีที่จอดรถในเรื่องของการซื้อคอนโดมันจะมีเพิ่มขึ้นมาคือพื้นที่จอดรถ แต่ตัวนี้เราไม่ได้เสียค่าเช่าถึงตัดสินใจมาซื้อโครงการ ค่าไฟก็จะประหยัดกว่าของเช่าหน่วยจะถูกกว่าครับ
ก็คือคิดตามจริงเลยอย่างเช่นค่าน้ำก็คือหน่วยละ25 บาทนะคะแล้วก็ค่าไฟก็คือเป็นในส่วนของรัฐบาลเลย ถือว่าสะดวกสบายมากนะคะเพราะว่าในการเดินทางไปทำงานก็ใช้เวลาไม่ถึง10 นาที
ถือว่าโอเคเลยครับ เพราะว่าอยู่ใกล้สถานพยาบาล ใกล้ตลาด
ก็อย่างที่ใกล้ที่สุดก็คือจะเป็นตลาดช้อนทองไม่ว่าจะเป็นพวกของใช้ผักสดหรือว่าอาหารก็คือมีครบค่ะอย่างถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นห้างเยสบางพลี
ไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อของเนี่ยเราก็จะไปที่ โฮมโปรนะครับหรือว่าเมกะบางนา
ตอนซื้อเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของส่วนลดนะคะ 5,000 บาทสำหรับคนที่เข้ามาจอง
ทางโครงการเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับทั้งโต๊ะกินข้าวนะครับมีชั้นวางทีวี แล้วก็ครัวนะครับห้องน้ำก็เสร็จสรรพเรียบร้อยครับแล้วก็ห้องนอนเตียงครับ ก่อนจะตัดสินใจซื้อคอนโดก็มองเรื่องของพื้นที่จอดรถด้วย พอมาได้โครงการนี้ เรามองว่าพื้นที่จอดรถถือว่าโอเค เราก็เลยตัดสินใจซื้อด้วยส่วนหนึ่งครับ
อยู่ที่ 25 ตารางเมตรนะคะสะดวกสบายตรงที่เรามีแค่เสื้อผ้านะคะแล้วก็เราสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยมีทุกอย่างครบเลยค่ะ
ทั้งห้องครัวที่เราชอบทำกับข้าวนะครับก็สามารถมีพร้อมเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเลย
เป็นสัดส่วนนะคะคือจะสะดวกสบายก็คือ โอเคเลยอะค่ะในจุดนี้อย่างที่นี่ก็คือดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าครัวใกล้ประตูมันจะสามารถระบายอากาศได้ดี
จริงๆก็ช่วยระบายอากาศช่วยระบายกลิ่นต่างๆมันก็สะดวกแล้วก็มีแสงเข้ามาก็ทำให้การทำกับข้าวก็สะดวกสบายขึ้นครับ
มีความรู้สึกว่าปลอดภัยพอสมควรเจ้าหน้าที่รปภ.ก็คือจะตรวจยามอยู่ตลอดก่อนที่เราจะเข้ามานะคะแล้วก็ในส่วนของภายในตึกก็คือจะมีคีย์การ์ดให้นะคะก็ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามาในที่นี้
บรรยากาศโดยรวมตอนนี้ก็ถือว่าร่มรื่นขึ้นทั้งต้นไม้นะครับที่จอดรถหรือว่าที่พื้นที่ออกกำลังกายนะครับก็ถือว่าร่มรื่นแล้วก็สะอาดไม่มีสิ่งสกปรกแม่บ้านก็ทำความสะอาดได้ดีครับ
โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับโครงการใหม่สำหรับคนที่จะเข้ามาพักอาศัยนะคะเพราะว่ามันก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำแล้วก็ในเรื่องของฟิตเนสนะคะตรงนี้ก็คือรวมอยู่ตรงนี้ครบเลย
ส่วนเรื่องราคานี้ถือว่าเราน่าลงทุน ทั้งซื้อเพื่อปล่อยเช่าหรืออยู่เองเพราะว่าราคาถูกยิ่งอยู่กับ ใกล้นิคมนะครับใกล้ร้านค้าใกล้ตลาดใกล้อะไรต่างๆสะดวกสบาย ถ้าเทียบกับราคาถือว่าถูก
ตัวของแอป 360 ของโครงการเสนาคิทเนี้ยค่ะก็คือในแอปนี้ก็คือจะรวมเป็นในเรื่องของการแจ้งซ่อมเรามีเรื่องอะไรสามารถแจ้งไปก็คือเจ้าหน้าที่จะโทรมาทันทีเลยจะแบ่งแยกเลยว่าถ้าเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ก็คือช่างก็จะเป็นทีมเฟอร์นิเจอร์แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวอาคารเป็นในเรื่องของสีอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแยกกันเลยอะค่ะความปลอดภัยหรืออะไรก็คือแจ้งไปในแอปได้เลย
ก็จะมีเรื่องของการแจ้งเตือนตามประกาศของทางนิติแจ้งเตือนของรับพัสดุนะครับแล้วก็ไม่ต้องติดต่อทางนิติโดยตรงเราสามารถเข้าไปที่แอปแล้วก็ ตรวจดูได้เลย จริงๆถ้าใครที่กำลังลังเลอยู่ผมก็อยากแนะนำให้ซื้อดีกว่าไปเช่าแล้วก็เสียเงินถ้าซื้อเราก็สามารถผ่อนเป็นของตัวเอง
ไม่จำเป็นต้องลังเลอะไรเลยค่ะเพราะว่าที่เราไปเช่าห้องพักข้างนอกทุกวันนี้คือเริ่มต้น 3,500 อยู่แล้วและทีนี้คือเราต้องจ่ายให้เขาไปทุกเดือนทุกเดือนสะดวกสบายตรงที่เรามีแค่เสื้อผ้านะคะแล้วก็เราสามารถเข้ามาอยู่ได้เลยมีทุกอย่างครบเลยค่ะ